เวลา 17:44 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวชิราวุธวิทยาลัยทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต ในการนี้ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยโดยนักเรียนได้เป่าแตรนำเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีและร้องเพลงเพื่อสรรเสริญพระเกียรติคุณแล้วสวดวชิราวุธานุสรณ์คาถาของสุชีโวภิกขุ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลพระเทพกิติเวทีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชาตบะมุกพระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมคาถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแล้วทรงพระดำเนินไปยังห้องสดับปกรณ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์จำนวน51รูป แล้วเสด็จเข้าห้องพิธีนักเรียนร้องเพลงเราเด็กในหลวงเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วงจุลดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีบทพระสุบิน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนมหาดเล็กหลวงโดยมีพระราชประสงค์ให้เป็นสถานศึกษาที่จะสร้างคนให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อมาพัฒนาเป็นวชิราวุธวิทยาลัยโดยได้พระราชทานพระบรมราโชบายในการอบรมนักเรียนในโรงเรียนนี้ไว้หลายประการ ประการหนึ่งที่ทรงเน้นย้ำและทรงให้ความสำคัญอย่างมากคือการสอนให้นักเรียนมีความกตัญญู เวลา 19:17 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวนลุมพินีทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 6 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ไม่มีวัดประจำรัชกาล โดยทรงสถาปนาโรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือวชิราวุธวิทยาลัยขึ้นแทน นอกจากนี้ยังพระราชทานที่ดินณทุ่งศาลาแดงสำหรับจัดสร้างสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ เพื่อจัดแสดงสินค้าเป็นครั้งแรก และเป็นสวนสาธารณะสำหรับประชาชน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานชื่อว่าสวนลุมพินี